อ่านะครับก็ก็อยากถามคุณนัทอย่างนี้นะครับไหนๆแล้วก็ฟังเรื่องคุณนัทเนี่ยทั้งประกวด อ่า Nutrilite Expertise สมัยนั้นนะแล้วก็รักสินค้าเวมากถึงขนาดตามหาจนมาเจอธุรกิจเนาะอยากให้แชร์สินค้าที่แบบว่า ฉันรักตัวนี้มากๆเลย ตัวเนี่ยที่ฉันรักอ่ะคืออะไรแล้วก็ทำไมถึงรักตัวนี้มากๆอ่าเพราะอยากชอบสินค้าเวแบบเนี้ยอินสินค้าเนี้ยรักตัวไหนมากๆชอบตัวไหนเพราะอะไร
อืม โอ้จริงๆอ่ะ สมัยสมัยแรกเลยเนาะก็จะเป็นพวกสินค้าทั่วไปใช่ไหมคะแต่ว่าตอนตอนที่มาเข้าในธุรกิจเนี่ยจะเป็น Artistry เนาะเพราะตอนนั้นเราอายุน้อยเราก็เราก็ไม่ได้สนใจสุขภาพนะเราก็จะสนใจ Artistry นะคะ ตอนแรกเลยอ่ะที่รู้สึกว่าประทับใจที่ต้องบอกก่อนแล้วตอนนั้นเป็นพยาบาลเงินเดือนเนี่ยเจ็ดแปดพันอ่ะแต่ Artistry ยุคยุคก่อนเนี่ย คือคือคนเงินเดือนเจ็ดแปดพันเนาะแต่ชุดหนึ่งเนี่ยมันสองพัน ประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
พันสองพันเนี่ย มันก็ถือว่าเยอะนะนะคะแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจทำให้นัทตัดสินใจใช้
เยอะ
Artistry เลยก็คือว่า ได้ฟังโครงสร้างผิว ไม่ใช่ว่าฟังสินค้านะ
อ๋อ
ฟังโครงสร้างผิวจากพี่เล็กพี่เล็กบุญสิริกับพี่จุ๋มกนกวรรณเนี่ยแหละซึ่งตอนนี้เชื่อว่าทุกคนก็คงได้ฟังนะว่าเฮ้ย ปัญหาผิวของคนเราอะแท้จริงคืออะไรลักษณะผิวเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็ได้ฟังว่าผลิตภัณฑ์ Artistry เนี่ยหนึ่งตัวแบรนด์ของเราเนี่ยสิ่งที่น่าประทับใจเวลานัทพูดเนี่ยนะขออนุญาตพูดรวมคือน่าจะไม่แยกเป็นชิ้นๆส่วนใหญ่เนาะอย่าง
ครับ อ่ะ
Artistry เนี่ยน่ารู้สึกว่าหนึ่ง เขาเป็นแบรนด์เดียวแหละที่มันมีการทำงานร่วมกัน ระหว่างผู้เพาะปลูกก็คือ Nutrilite อ่ะตั้งแต่วัตถุดิบอ่ะเออแสดงว่าเขาเนี่ยสามารถ
ครับ
เอ่อดูมาตรฐานตั้งแต่ตัวเมล็ดพันธุ์อ่ะที่จะเอาตัว
ครับ
วัตถุดิบอ่ะมาสกัดเป็นสารสกัดที่อยู่ในแบรนด์ Artistry ในขณะที่ Artistry เองอ่ะก็มีวิทยาศาสตร์เออที่เอาง่ายๆว่าเขามาดูปัญหาจากการตรวจวิเคราะห์ผิวของพวกเราอ่ะแล้วเอาไปดูซิว่าปัญหาที่แท้จริงของคนทั้งโลกในโซนต่างๆเนี่ยเราถึงต้องเซ็นใช่ไหมคะเวลาเราไปวัดไปเช็คนู่นนี่เราต้องเซ็นว่าเอออนุญาตรู้ไหมคะเราเซ็นอะไรกัน
อ่า ครับ
<laughs> ก็คือเราเซ็นเพื่ออนุมัติให้เขาว่าเอาผลเป็นการประเมินวิจัยว่าเออปัญหาตอนนี้นะสภาพแสงแดดของแต่ละโซนประเทศเป็นยังไงแล้วเขาก็เอาไปทำงานร่วมกัน
อืม ครับ
เพื่อแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นมันแปลว่าอะไรมันแปลว่า ผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อขายเป็นอันดับหนึ่งนะแต่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคก่อน
ครับ
แล้วการที่ผู้บริโภคมีความประทับใจอ่ะจึงเกิดการขายต่อ
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่เกิดการขายก่อนแล้วใช้เป็นไงค่อยว่ากัน
ครับ
เห็นไหมมันจะคนละแบบเพราะเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยฉันประทับใจ
อืม
Artistry ในแนวแนวทางนี้ซึ่งซึ่งตอนแรกอาจจะไม่ได้ไม่ได้ merge กับเอ่อ Nutrilite อย่างโดยตรงเนาะแต่ยุคนี้เขาทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแข็งแกร่งมากๆในเรื่องของความมั่นใจในผลลัพธ์
ครับ
ในความสะเอ่อสะอาดปลอดภัยต่างๆนะคะส่วนจะใช้อะไรเนี่ยมันมันก็เป็นตามยุคตามวัยใช่ไหมสมัยก่อนเอออันนึงนะที่อยากแชร์เลยนะคือ eye cream นะเหมือนพี่พิษณุเลยนะคะคือ eye cream เนี่ยเป็นอะไรที่นะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่แรกแล้วนะว่าเฮ้ยตั้งแต่เด็กอ่ะเราต้องใช้นะก่อนมีปัญหาแล้วก็ใช้รุ่นตั้งแต่เป็นหลอดสีขาวอ่ะแบบหลักร้อยอ่ะแล้วก็ใช้ใช้ใช้จนกระทั่งเขาก็ปรับรุ่นนู่นนี่มาเนาะจนกระทั่งปัจจุบันผลลัพธ์ก็คือนัทไม่มีตีนกาทุกคน
อ่า ว้าว สุดยอด
เฮ้ยมันไม่มีตีนกาจริงๆนะเราแบบเออจริงว่ะคือเราใช้ไม่หยุดแล้วเราก็แต่เราก็ปรับรุ่นเนาะตามวัยเนาะเพราะว่ามันก็จะมีความเสื่อมของผิวอะค่ะเป็น eye cream นี่สุดยอดแต่มันมีตั้งหลายรุ่นให้เลือกเราก็เลือกไปตามอายุปัญหาของเราค่ะนี่เป็นหนึ่งใน Artistry ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดอืมอ่ะอันนี้ตัวอย่างแล้วกัน
ซึ่งหลายคนจะมองมองข้าม eye cream ด้วยนะโอ้โหสุดยอดนะผมเมื่อคุณนัทรัวๆเข้ามานะครับอ่า
ผมมือให้ eye cream ด้วย
แม่ไอครีมด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่ใครใครยังไม่เคยใช้ซิสตี้จริงจังเนาะอ่านะครับหรือว่าใครเป็นเจ้าแม่อาทิสตี้นะใครรักอาทิสตี้อ่ะพิมพ์ใครชอบอาทิสตี้พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้ามาใครจะลองพิมพ์สองสองสองเข้ามาหน่อยฮะดูสิฮะฟังแล้วโอ้โหนี่รู้เลยว่าถ้าให้แชร์สินค้าสงสัยจะแชร์ได้เป็นวันอ่าอารมณ์ประมาณคุณนัท
<laughs> อืม เออเออนิดนิดนิดนึงนั่นนั่นขอแถบนิดนึง
ครับ
ว่าเออในนี้ก็มี downline เราด้วยไงก็คือเวลาเราจะนำเสนอเอ่อผลิตภัณฑ์นะคะหลักของมันง่ายๆนะคือเอ่อหนึ่งก็คือเราอ่ะควรจะขายที่แบรนด์
ครับ อืม
ให้ได้อ่า
ครับ อืม
คือคำว่าขายแบรนด์เนี่ยมันคือความพิเศษขั้นสุดของของ Amway คือ Amway เรามี Nutrilite มี Artistry ใช่ไหมคะมี จี เอ็น เอช
ครับ
มี Scar Atmosphere ใช่ไหมคะมี Eastspring เนี่ยไอ้ไอ้เบื้องหลังของแบรนด์เนี่ยนี่คือจุดแข็งมากๆเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองลองพยายามศึกษาเรื่องแบรนด์แล้วก็ พูด ในคือถ้าเราขายแบรนด์ได้อะมันจะขายได้ทั้ง
ทุก Product มาของ
ทั้ง item ทุกทุกทุก solution อ่าใช่ แต่ถ้าเราขายเป็นชิ้นๆน่ะเหมือนนัดขาย eye cream ก่อนนัดก็ขายได้แต่ eye cream ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราสามารถพูดได้ว่าหลักการของแบรนด์ในใน product นั้นน่ะเป็นยังไงเขาจะถามเองว่าเออปัญหาอย่างเขาเนี่ยแบรนด์เนี้ย Artistry เนี่ยควรจะใช้อะไร เออมันจบเลยไงใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยอ่าโอเคเออของคุณนะอายุเท่านี้นะเออเพิ่งจบใหม่ใช่ไหมปัญหาน้อยๆอ่ะ
ว้าวอันนี้
Studio Skin ไปใช่ไหมเออพออายุเยอะหน่อยเฮ้ยเรามีหลากหลายปัญหาขึ้นเนาะอ่ะ Skin Nutrition เนี่ยมาดูปัญหาลึกหน่อยอ่ะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนลองลอง ลองไปศึกษาตรงนี้เพิ่มอืม
อ๋อที่เป็นผมว่าเป็นเคล็ดลับสำคัญมากเลยเนาะขายที่แบรนด์ของมันให้ได้นะครับเดี๋ยวทุก item มันก็จะสามารถพูดถึงได้หมดเลย นะครับพูดถึง
ใช่
พูดถึงคุณนัทพูดถึงอาทิสตี้วันนี้นะวันนี้วันนี้พอดีไปเจอ downline ใหม่มาคนหนึ่งนะ เขาบอกเนี่ยเขาชอบแอมเวย์เขาเจอคนแอมเวย์มานานคนแอมเวย์เนี่ยไม่แก่เขาบอกเฮ้ยจริงดิเขาบอกคนแอมเวย์เจอนานๆเขาคนแอมเวย์ไม่แก่เนาะเมื่อวานก่อนเขาไปเจอพี่เล้งมาพี่เล้งเพชรประหารของผมเนี่ยนะที่ที่บ้านพี่เล้ง เขาบอก
โอ้โห
แอบมองพี่เล้งที่คอปกตินั้นหน้าเนี่ยมันฉีดโบทงโบท็อกอะไรนั่นได้ไม่คอพี่เล้งไม่เหี่ยวอ่ะโอ้พี่เล้งนี่เขาหน้า <laughs> เห็นไหมคนพุ่งหวังเขาชอบแอบมองเรา
ใช่ใช่ ใช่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 โอ้พี่เล้งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แก่อย่างเดียวพี่เล้งเปรี้ยวด้วยนะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์ติสตี้นะจะทำ
เปรี้ยวเปรี้ยวเฟี้ยวโอ้โห
ในความเห็นของ
<chuckles>
ผู้หวังหรือลูกค้าจะเห็นว่าเราไม่แก่ได้นะครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีเนาะนะครับ
ใช่
โอเคคำถามต่อไปถ้าคำถามนี้ไม่ถามจะถือว่าผิดเลยนะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยถ้าไม่ถามถือว่าผิด
เอาละ
กระแสของกระแสกระแสตอนนี้เรียกว่าเราก็ดูข่าวทุกวันนะกระแสบอสทั้งหลายมาแรงมาก นะครับพวกเราก็จะเจอผมว่า
อืม
ผลกระทบแน่นอนอะว่าเฮ้ยแล้วแอมเวย์
ค่ะ
มันคล้ายๆเขาหรือเปล่านะนะว่าผลกระทบต่อมันเป็นข่าวที่มีผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากเพราะดาราดังๆเนี่ยเข้าอยู่ในข่ายโอ้โหเปิดตอนไหนเจอแต่ข่าวพวกเนี้ยครับ ถ้าคุณนัทถูกลูกค้าถามถูกออนไลน์ถามถูกผู้หวังถามเนี่ย
<chuckles>
จะเคลียร์เขายังไงว่าเฮ้ยของเรามันต่างกันนะเพื่อจะได้เพื่อนๆจะเอาไปตอบคนอื่นได้ด้วย อ่า
อืมเอาจริงๆนะเอ้ยตอนนี้นะกลับเจออีกกระแสหนึ่งนะคือไปหาลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนไส้กรองเมื่อสองวันนี้เองนะ
ครับ
ก็เมาส์กันเรื่องเนี้ยอืมด้วยด้วยความที่เราทำจริงๆแล้วนะคะทุกคนถ้าเราทำ Amway มาระยะหนึ่งเลยนะ เอ่อน่าจะง่ายกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าใครเพิ่งทำอะอาจจะต้องต้องหาคำตอบให้เป็นก่อนแล้วเนาะแต่อย่างตัวเองเนี่ยเอ่อ
อ่า
เราก็ดูแลลูกค้ามายาวๆเนาะ ก็คุยกันว่าพี่ดูข่าวไหมอ่ะเราก็เวลา small talk เนาะจริงๆเราไม่ได้อยากนินทาใครนะแต่มันเป็น small talk ก็ต้องพูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออใช่เนี่ยดูซิทำไมก็โดนเหรอดื้อๆๆเสร็จลูกค้าพูดเองนะตอนแรกนะก็ตั้งใจเหมือนคุณหนึ่งบอกเลยเราต้องตั้งรับอะไรไหมเขาพูดคำเดียวว่า
อืม
เออพี่ว่ามันไม่มีอะไรดีเท่าแอมเวย์แล้วแหละอ่ะ
อืม
ไม่ต้องมาพูดอะไรเลย เออเอาจริงๆนะจะบอกให้ว่าคุณอย่าเอาอย่าเพิ่งไปกลัวอะไรมาก นะบอกเลยว่าเวลาเราอะสีขาว
ครับ
ถ้าไม่มีสีอื่นเลยอะมันจะมองไม่เห็นแต่พอมันมีเทาๆดำๆขึ้นมาสีขาวชัดเลยโอ้โหนี่ขาวมากนึกออกปะ
อ่า
แล้วแต่ถ้าคิดจะตอบอะ
อืม
มันง่ายมากเลยนะเมื่อกี้ที่พูดไปหลายประเด็นหลายประเด็นแล้วนะคะที่เมื่อกี้พูดก็ตั้งใจจะให้ทุกคนลองลองเอาไปใช้แหละอย่างเช่นเรื่องสินค้าธุรกิจมันต้องมีสินค้าค่ะมันถึงจะเกิดเราเราถึงจะรู้ว่าผลประกอบการมาจากไหน
ครับ
ถ้าไม่มีสินค้าแล้วมันต้องลงทุนก่อนนะคะ ลงทุนก่อนเอาเงินมากองแถมไม่มีสินค้าตามจำนวนให้ด้วยอ่ะ มันก็คือซื้อหัวคนอ่ะ อ่ะ พูดตรงๆ
อืม
มันก็คือซื้อขายรายชื่ออ่ะ มันก็คือแชร์ลูกโซ่จบ ของแอมเวย์เหรอไม่ต้องสต็อก
อืม
มีคนสต็อกให้ แอมเวย์เสี่ยงกว่าเราเยอะ อยู่ๆเราอะตาสีตาสาขายเป็นหรือเปล่าไม่รู้ มาเอาของดีๆของเขาออกไปขายไม่ออกคืนได้อีก แอมเวย์
อืม
แอมเวย์ แอมเวย์ <laughs> เสี่ยงมากนะ <laughs> ใช่ไหม
อ่า ทำไมเสี่ยงกับเรา
สอง ใช่ นั่น นั่นก็เพิ่งลง Facebook ไปไม่นานนะ นั่นก็เลยไปเปิดดู เอ่อ คู่มือ แอมเวย์ อยากให้พวก พวกเราลองไปอ่านดูค่ะ แอมเวย์จะมีกฎจรรยาบรรณเนี่ย สิบห้า ข้อ
อืม
ถ้าอ่านชัวร์ๆอ่านแบบให้เคลียร์เลยนะ
ครับ
เกือบ เกือบ สิบห้า ข้ออะ ปกป้องนักธุรกิจ โดยไม่สนใจผลประโยชน์ของบริษัท แอมเวย์
อืม
ห้าม ห้ามสต็อกสินค้า ห้ามวางโชว์ ใช่ไหมคะ เอ่อ ห้าม overclaim นะ ห้ามไปแย่งสายงานกัน คือทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทเลย แย่งสายงานกัน จริงๆ แอมเวย์ก็ได้นะ ถ้า ถ้าปล่อยๆอ่ะ ใช่ไหม เพราะเขาขายได้ เอ้ยวางโชว์ยิ่งดีสิ
ครับ
คุณลงทุน แอมเวย์ไม่ได้ลงทุน ดีสิ บางที แอมเวย์ไม่ต้องมานั่งสต็อกด้วย ถ้าคุณไปลงทุนเอง ใช่ไหม มันเป็นกฎจรรยาบรรณที่ประหลาดมากเลย คือปกป้องคู่ค้ามากกว่าตัวบริษัท แอมเวย์ เออนั่นก็เลยลงโพสต์ไปว่า
อืม
เออ มันก็เป็นธุรกิจที่แปลกๆ โดยที่นั้นไม่พูดถึงที่อื่นนะ ว่า
ครับ
เป็นบริษัทที่ปกป้องผู้จำหน่ายอย่างแท้จริง
อืม
อืม ขออย่างเดียวเรา
อ่า
เราก็ต้องน้ำดีพอด้วยที่ ที่ตั้งใจทำอย่างตั้งใจเราก็จะยั่งยืนไปกับ แอมเวย์ อย่างเงี้ยค่ะ อืม
ยอดเลยเนาะอ๋อเยี่ยมมากๆเลยครับอ่ะปรบมือรัวๆเข้ามานะครับ เพราะเวลาถึงแม้เขาจะทำผิดอะไรก็ตามเนี่ยเราก็พูดถ้าเกิดถูกถามก็ตอบในเรื่องแง่ดีของเราก็พอนะครับไม่ไม่ต้องไปแตะเขานะครับ
อืม
อยู่แล้วเนาะนะครับไปแตะเขาก็เหมือนเราต้องก้มตัวลงไปเปรียบเทียบกับเขาอีกนะครับอ่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับอ่าถ้าเกิดมีใครอยากถามคุณนัทอ่าอะไรลงมาในแชทพิมพ์มาได้เลยนะครับอ่าอาจารย์สายลับช่วยดูให้อยู่หรือถ้าเกิดอาจารย์สายลับอยากถามอะไรถามได้นะ <laughs> โอเคผมมีเรื่องอยากถามเพราะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่สงสัยตัวเองไหมอ๋อไม่ใช่
ครับ มีเรื่องนึงอย่างที่อยากจะถามเพราะว่าคุณนัทเนี่ยพูดถึงพี่เล็กบุญสลิบ่อยมาก นะครับพี่เล็กบุญสิริพูดถึงบ่อยมากๆเลยแสดงว่าต้องเป็นคนที่เรียกว่ารักและศรัทธาในตัว upline นะครับอยากจะถามว่าตอนตอนที่คุณนัทเนี่ย ทำงานเริ่มใหม่ๆ upline มาดูแลมาแนะนำเราคุณคุณนัทมอง upline สำคัญขนาดไหนแล้วก็ ทำงานกับ upline ยังไงบ้าง
อืม ก็เหมือนเหมือนนิทานที่เล่าให้ฟังนะคะ ว่า คือมันมันเราก็เคลียร์ความคิดตั้งแต่ต้นไงว่าเอาจริงๆนะตอนตอนที่พี่เล็กนั่งถามนั้นว่า เออเธออยากทำไหมอ่ะอ่ะเออ งานที่สามารถให้รายได้เหมือนคือนัทบอกว่านัทไม่อยากเฝ้าไข้หรอกพี่แต่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ไม่อยากนอนหายใจทิ้งเพราะรู้ว่าช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยคือเราอาจจะคิดเป็นอะเราเราก็ไม่รู้ตัวเนาะแต่เรารู้ว่าหนักขนาดนี้ฉันคงทำไม่เกินอายุสามห้ามันคงแก่แล้วก็ทำไม่ไหวก็เร่งๆมันทำไป
อืม ครับ
แต่มันมีคำถามคาใจอยู่เหมือนกันว่าแล้วเมื่อไหร่จะหยุดได้ อยากหยุดแหละ
อืม
แต่ถ้าไม่ทำล่ะงงๆทำไปก่อนเงี้ยแล้วพี่เล็กถามปั๊บเราก็โอ้โหพี่อยากสิถ้ามันมีคือพี่เล็กถามว่า แล้วถ้ามันมีอะไรที่ได้รายได้เหมือนกันนะแต่เหนื่อยน้อยหน่อยอ่ะเหนื่อยน้อยกว่านะ
ครับ
แต่สามารถ ทำให้เราเนี่ยเติบโตโดยที่รายได้อาจจะมากกว่าที่เราได้ตอนนี้ และยังสามารถพาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราสามารถทำและหยุดได้ในช่วงเวลาที่เราตั้งใจเออมันมีคำนี้แหละว่าหยุดได้ โอ้พี่หนูอยากมากเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยช่วงทำพยาบาลเนี่ย ตื่นมานะแทบไม่รู้วันที่เลยอะ เพราะมันวนเวียนเวลาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน
ครับ
toxic มากอะพอพอมันจุดชนวนปึ้ง
อืม
แล้วบอกอยากทำพี่แต่ เชื่อว่าทุกคนก็เป็นอะอยากทำแต่ฉันมี pain point ใช่ไหมหนูพูดไม่เก่งเลยนะคืออดีตของเราอะมันก็เริ่มมาหลอกหลอนเราว่าฉันไม่เก่งเรื่องใดบ้างใช่ไหมเหมือนเหมือนลมหนาวอะทุกคนเหมือนลมหนาวอะมันก็เข้ามาวูบแล้ว
อืม ครับ ครับ อืม
แต่อย่างที่บอกอะถ้าเรา เผอิญพี่เล็กก็ยื่นเสื้อหนาวมาให้ว่า
อืม
ไม่เป็นไรพี่เล็กไม่ตอบหรอกนะว่าเธอเก่งเธอพูดเก่งก็แต่ไม่ไม่แกก็บอกว่า ไม่เป็นไร
ครับ
ไอ้ที่ที่เราบอกว่าเรามีปัญหานั่นน่ะแต่พี่จะสอนและพาเธอประสบความสำเร็จได้เอาไหมโห
อืม
สิ่งแรกที่ฉันคิดเลยนะ upline น่าสงสารมากนะ เพราะเราไม่เก่งเลยอ่ะโหพี่ หนูอยากได้มากคือเวลาตั้งแต่เราเรียนจบอะค่ะทุกคนมันไม่มีใครจะมาสอนเราอีกแล้วมีแต่เราต้องสู้ ถูกไหมคะ
อืม
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมีคนบอกว่าจะสอนน่ะแค่นี้นั่นก็คิดได้แล้วว่า โห
อืม
แล้วสอนฟรีทุกคนเก้าร้อยบาทนี่มีครูแถมมาตลอดชีวิตใครไม่เอาอ่ะ แล้วบอก
ครับ
ได้พี่แต่พี่เหนื่อยหน่อยนะหนูมันหัวทึบนะ <laughs> นี่ขู่ upline ด้วยนะพี่เล็กบอกไม่เป็นไรแกคงบอกว่าไม่เป็นไรหรอกฉันสอนมาเยอะ <laughs> พี่เล็กบอกถ้าถ้าเธอจับมือพี่ก็จับด้วยโหนั้นบอกจับค่ะพี่แล้วตั้งแต่นั้นมานะก็ ก็เชื่อนะแต่จริงๆอ่ะแรกๆก็เถียงแหละเชื่อไปเถียงไปแต่เป็นคนที่ เถียง แต่ทำ มันก็สไตล์แบบนะเด็กๆอ่ะดื้อๆหน่อยอ่ะแต่พอพอมีเหตุมีผลเราก็ทำตามเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมันเหมือนกับว่าเราเห็นเขาเป็นอินทรีย์จริง
อืม ครับ
พี่เขาเก่ง แล้วพี่เขายอมเอาความเก่งเขามาใส่เราอะ แล้วเราจะปิดกั้นเพื่ออะไรอะ ใช่ไหม แสดงว่าเราปิดกั้นโอกาสที่จะเก่ง แล้วก็มันเป็น mindset เลยอะ เราก็เลยไม่กลัว กลัวด้วยซ้ำว่าเขาจะไม่สอน อืม
ครับอืม
ค่ะ ก็ ก็ได้ผลประโยชน์มาจากการพัฒนาตัวเองแบบเนี้ยค่ะ อืม
สุดยอดอ่ะปรบมือรัวๆเข้ามาเลยนะครับสุดยอดสุดยอด ผู้ชี้ทางเนาะ อ่าและเขาเรียกว่าเราต้องตั้งใจด้วยนะครับ upline ต้องเป็นคนชี้ทางแล้วเราเป็นคนตั้ง
ใช่
เมื่อกี้ชอบที่ อ่า ทั้งสอนและให้กำลังใจเนาะเขาเขาเรียกว่า จะพาเธอให้สำให้สำเร็จเธอเอาไหมเออเป็นคำพูดที่น่ารักดีมากเลยเนาะเออถ้าเกิดเราตั้งใจ upline ก็จะยอมเหนื่อยไปกับเราด้วยเนาะอ่าถ้าจับมือถ้าเธอถ้าเธอไม่ปล่อยฉันก็ไม่ปล่อยอ่ะนะครับเออมันดูดีมากเลยเป็น
ใช่อย่าปล่อยก่อน
อย่าปล่อยก่อนนะอ่าเพราะฉะนั้นเออแล้วก็ชอบคุณนัทอย่างนะเถียงนะแต่ทำ <laughs> บางคนนะไม่เถียงแต่ก็ไม่ทำเอาเถียงแต่ทำดีกว่า <laughs> บางคนเงียบแล้วหายนะเอาเถียงแต่ทำดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นคือเรียกว่า
อันนั้นน่ากลัว
upline ยื่นมือมาแล้วเราก็ยื่นมือไปเนาะนะครับ upline นี่ทั้งเรียกว่าทั้งสอนแล้วก็ให้กำลังใจในทิศทางเดียวกันแล้วเราก็เอาด้วยเนาะมันก็จับมือไปสู่ความสำเร็จด้วยกันเนาะแล้ว upline นี่มีบทบาทกับความสำเร็จของพวกเรามากๆเนาะแล้วก็ปรบมือให้กับ upline คุณนัทแล้วก็ upline ของพวกเราทุกคนดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกคน
อ่าครับ อ่านะครับ ในแชทมีอะไรไหมอาจารย์อาจารย์สารัตเล็งอยู่นะอ่าเราไปต่อนะ อ่าเวลาคุณนัททำงานปุ๊บเนี่ยสมมติเวลาเราเริ่มต้นไปทำงานสักพักหนึ่งเนี่ย ผมว่าต้องเป็นทุกคนอ่ะจะเจอภาวะที่ว่าเฮ้ยไม่ได้ดั่งใจแฮะ ชวนคนแล้วเขาก็ไม่มาบางทีมาไม่ทำบางทีดูดีนะแต่ดันหยุดไปเฉย แล้วประสบการณ์คุณนัทที่ผ่านมาเนี่ยรักษากำลังใจตัวเองยังไง ให้ได้ไปต่อ ให้ไปต่อทุกวันนี้เวลา
<chuckles>
มันได้แย่
ค่ะ เอ่อ คำถามเนี้ยนะ มันเหมือนเดจาวูเนาะ เหมือน เหมือนเวลาเราเป็น เอ็ม ซี <chuckles> เราก็ต้องถามคำถามนี้ทุกคนเลย <chuckles> เอา เอาจริง ๆ นะ มัน เราต้องเข้าใจธรรมชาติน่ะ เข้าใจธรรมชาติของชีวิตด้วยแหละ แต่ แต่แรก ๆ มันก็เหมือนกับเราอาจจะ เอ่อ เวลาเรา เราทำงานประจำเนี่ย เราเข้าใจธรรมชาติเนาะ แต่พอมาทำ
ครับ
Amway เราเหมือนเด็กอะ มัน มันจะกลับไปเป็นเด็กอะ งอแง ๆ อะนะ แต่พอทำงานประจำเนี่ยได้ดังใจหรือเปล่าอะทุกคน ไม่นะ
ก็ไม่ได้ ทุกเรื่องนะ
ทุกเรื่องเลยนะ เอาแค่ตื่นเช้าไปก็ไม่ได้ดังใจแล้วนะ มันอยากนอนนะ ใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
บางทีทำงานหนักหนัก หัวหน้าก็บอกว่าไม่ ไม่เห็นตั้งใจ จะเถียงได้ไหม ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ดังใจนะ แต่เราก็แอบคิดนิดหน่อย แล้วเราก็ก้มหน้าต่อไป แล้วเราก็มีวินัยกับ เอ่อ การทำงานแบบนั้นไปตลอดใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พอมาทำ
อืม
Amway อะ เออ เราจะกลับมาเป็นเด็กอะ แบบงอแง งงแง <chuckles> อันนี้ก็ต้องกลับมาถามตัวเองด้วยว่า เฮ้ย เรากำลังงอแงหรือเรากำลัง เอ่อ โวยวายกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตอะ ทำไมเราไม่เอาความมุ่งมั่นตั้งใจอดทนแบบที่เราทำงานเดิมอะมาใส่กับงานเปลี่ยนชีวิตเราด้วย
อืม
อ่าอันนี้
ครับ
อันนี้ถ้าทำได้มันก็ดีไม่ต้องมานั่งให้ใครบอก แต่อย่างนี้ค่ะ นั้นมองว่าอย่างนี้นะ
ครับ
คือ คือ เอ่อ เวลาเรายังไม่มั่นใจว่า Amway อ่ะ มันจะเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆอ่ะ เราก็จะมีเงื่อนไขด้วยตัวเองเยอะอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นพออะไรที่มันไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจอ่ะ
ครับ
เราก็จะเอามาบวกกับความไม่มั่นใจเราอยู่แล้ว เราก็เลย เอ่อ โลเลหรือ หรือออกนอกทิศทางได้ง่ายอ่ะ นะว่ามอง มองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แต่ทำไมพี่ๆ หรือทุกคนในห้องเนี้ยที่มาอย่างสม่ำเสมอมีความตั้งใจ ทำไมถามว่าอีกอย่างนั้นก็สังเกตหรือพูดคุยกับ upline บ่อยๆด้วยเนาะ หรือแพลตินัมทุกคนใน center ทุกคนมีความไม่ได้ดังใจ
ครับครับ
ในชีวิตเขาเหมือนกัน
อืม
แต่การคิด mindset นะคะ มุมมองต่อ Amway เขาต่างกับเราแค่นั้นเอง เขา เขาโฟกัส เขาตัดสินใจ เขาเห็นว่า Amway เป็นอาชีพ
ครับครับ
เขาเห็น Amway เป็น เป็นทางสู่การเปลี่ยนชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ ไอ้เรื่องอุปสรรคปัญหาความไม่ได้ดังใจอ่ะ มันก็เป็นเรื่องเล็กๆที่เป็นธรรมชาติ ที่เราก็แค่แทนที่เราจะบ่นหรือ หรืออะไรเงี้ย เรามาถามว่ามันอยู่ที่คำถามเลยนะคุณหนึ่ง อย่าง ถ้าเราไม่ได้ดังใจเรื่องเนี้ย
ครับครับ
อ่ะ อย่าง อย่างของนั้นเนี่ย สมัยแรกๆนะก็มีนะ แต่นะก็ไม่ถึงขนาดล้มเลิกใช่ไหม นะก็มาถามพี่เล็ก พี่ไปหาเพื่อนนี่ปัญหาแบบสิวมากเลยนะ แต่แต่ก่อนก็แบบแก้ไม่ได้นะ พี่คะไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่ามาขายของอ่ะ
ครับ
มัน มันขำอ่ะว่าเราไปขายของมัน
อืม
<laughs> คือเพื่อนแซวอ่ะ เพื่อนแซว แค่นี้ก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมแรกๆเนาะ
ครับ
แล้วเราก็ไปต่อไม่ได้หงุดหงิด แต่ไม่ได้คิดว่าไม่ทำนะ แต่อยากเอาชนะ ว่าแล้วจะทำยังไงอ่ะพี่มันตอบไม่ได้
อืม
เออ พี่เล็กเขาก็ให้คำตอบไง ก็ไปถามเพื่อนสิไม่ซื้อเธอเขาก็ไปซื้อโรบินสัน เอ่อ แต่ก่อนจุฬาฮะ โรงพยาบาลจุฬามันอยู่ตรงข้ามมันมีห้างโรบินสันนะ เธอก็ไปถามเขาสิ ยาสีฟันไม่ซื้อเธอเขาก็ซื้อโรบินสัน แล้วโรบินสันเพื่อนเธอไหม เฮ้ย เด็ด ไปตอบนี้เด็ด <laughs> ไปตอบ จริง อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่พี่ แต่ แต่พี่เขายั้งไว้นะ แต่พูดดีๆนะ <laughs> อย่าไปประหารเขาเนาะ เพราะแต่ก่อนเราก็แบบ เฮ้ย พูดมาพูดไปนะ เราก็ไปพูดขำๆ เฮ้ย มัน มันก็เงียบเว้ย มันก็เงียบลง เฮ้ย ได้ ได้ใจ ได้ใจ อ่ะ เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ ถ้าเกิดเราเจออุปสรรคอะไรบ้างเนี่ย กลับมาถาม upline มันได้คำตอบ แล้วมันดู ดูฉลาดขึ้นไง เราอะ เรารู้สึก เฮ้ย เราฉลาดขึ้น <laughs> ก็ไปทำใหม่ เออพอไปทำใหม่
อืม
ได้ ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เราก็สะสมวิธีคิดแบบนี้ว่าเจอปัญหามาหาคำตอบ แล้วก็ลองไปทำใหม่
อืม
แล้วก็ เออไปเอาความเอาความรู้สึกอะไปผูกกับความเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง ไม่ไปผูกกับไอ้เพื่อนที่มันไม่เอาบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เราก็ถือว่าเอ้ยช่างมันไว้ฉันเก่งขึ้น ฉันได้เรียนรู้จาก
อ่า
upline เออมันมันก็ มันก็ไปต่อมันก็ไม่เห็นมีอะไรอะไรประมาณเนี้ยอืม
สุดยอดเลยสุดยอดอ่ะปรบมือรัวๆเข้ามาเลยนะครับ เมื่อเราเจอคำถามนะก็บอกสุดยอดเลยนะก็ไปหาคำตอบเนาะนะครับแล้วเราก็จะเก่งขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนสำเร็จนั่นเองนะครับอ่า ดูดูดูเวลาแล้วน่าจะได้อีกสักหนึ่งคำถามนะครับอ่าถามอย่างนี้ดีกว่านะครับสมมติวันนี้มีมีเอ่อ downline คุณนัทสักคนหนึ่ง เฮ้ย พี่ผมตัดสินใจแล้วนะ อยากประสบความสำเร็จ อ่าเนี่ย คุณนัทจะแนะนำอะไรเขาดีอืมอยากสำเร็จนะพี่วันนี้ผมต้องเริ่มต้นยังไงเพื่อให้ผมประสบความสำเร็จแบบพี่เนี่ย อ่า
ยอด <chuckles> เยี่ยมมากเลย คนนั้นชื่ออะไรไหนช่วยบอกด้วย <laughs> โอ้ เอาจริงๆเริ่มต้นถูกแล้วนะเริ่มต้นกล้าตัดสินใจประสบความสำเร็จเนี่ยนะว่ามันมันก็ก้าวข้ามหลายเรื่องมาแล้วนะ เออจากเรื่องที่
ครับ
จะทำดีไม่ทำดีแล้วนะเออมันหนึ่งก็คือเริ่มต้นถูกละ สอง เอ่อ มันมันมีสองฝั่งนะนะมองว่าถ้าเราจะตั้งใจประสบความสำเร็จมันมีสองด้านด้านความคิดกับด้านวิธีทำใช่ไหมคะ ในในด้านความคิดเนี่ยเอ่อการที่เราอยากประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าถ้าเราคุยกันมาแต่ต้นแล้วเราชัดเจนว่าที่เราอยากสำเร็จเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย อันเนี้ยมันจะแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาตอบได้ว่า
ครับ
อยากสำเร็จเพราะอยากมีชีวิตแบบไหน อ่ะอย่างเช่นทำ dream chart ที่ทำให้ดูอ่ะนะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ คนสำเร็จหลายคนบอกแล้วนะก็ไม่ได้ทำมานานนะเคยเคยเคยทำนานมากแล้ว
อืม
แล้วรอบใหม่มาเนี่ยไม่ได้ทำพอทำเนี่ย
ครับ
เออมันเนี่ยนะก็ใส่ไปเป็น wallpaper เนาะการที่เรา ถึงแม้เราอยากสำเร็จวันนี้แต่เวลาเราเจออุปสรรคปัญหาไม่ได้ดังใจที่คุณหนึ่งบอกมันอาจจะทำให้เรา เอ่อ ลงลงข้างทางได้อะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีจุดยึดด้วยก็ไปหาสิ่งที่มันชัดเจนให้ได้มากที่สุดก่อนว่าเราทำอยากสำเร็จเพื่ออะไรใช่ไหมคะ เสร็จปั๊บเรื่องวิธีทำเนี่ยนะว่าทุกคนใน
อ่า เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน ครับ
เออในใน center เนี่ยจะมีแนวทางอยู่แล้วแต่หลักๆก็ง่ายๆเลยก็คือว่าหาวิชาเอกให้ตัวเองก่อนวิชาเอกในด้านสินค้าใช่ไหมคะเอออย่างของนั้นนะก็จะชอบเรื่อง health and wellness อยู่แล้วโดยธรรมชาติเนาะแต่ downline นั้นบางคนเนี่ยเขาเขาบอกสินค้ากลุ่มนี้เขาไม่ถนัดหรือ มันไม่เหมาะกับกลุ่มเขาเขาไปทำการเกษตรก็ได้
อืม
แต่แต่เรามีหน้าที่เซิร์ฟความรู้ให้เขาการอบรมอะไรต่างๆหาวิชาเอกก่อนเพราะว่าตอนนี้มันมีข้อมูลเยอะมากอ่ะจะเรียนแบบกลาดไปเนี่ยมันมันใช้เวลาเยอะแล้วก็ให้เขาเอาวิชาเอกและเอาวิชาเอกนั้นนะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็วที่สุด
อืม
เพื่อให้มันเกิด เกิดแรงกระเพื่อมรอบด้านให้คนเนี่ยเขาเห็นว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ สามก็คือความรู้ด้านแผนธุรกิจใช่ไหมคะ ซึ่งแผนธุรกิจเนี่ยมันก็อาจจะมีตั้งแต่อ่ะการเข้าใจคน
ครับ
การเปิดใจคนใช่ไหมคะ ขายธุรกิจเป็น พูดแผนธุรกิจได้ ตอบข้อโต้แย้ง เรื่องพวกนี้มันก็จะมีสอนอยู่ใน center ซึ่งการเข้า center จึงมีความสำคัญต่อการตั้งใจสำเร็จ เขาก็ต้องมีวินัย ดังนั้นเขาก็ควรจะ set up วันสำหรับทำธุรกิจ Amway ให้ครบทั้ง สาม เอส และ หนึ่ง เอ็ม อย่างสม่ำเสมอ
อืม
อ่า
ครับ
ที่เหลือก็คือเติมแนวคิดตัวเองเยอะๆ ด้วยการฟังลิงก์ ซึ่งทุกคนก็คงจะพูดเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่พูดทุกคน ผู้นำผู้สำเร็จพูดทุกคน แต่หลายคนก็อาจจะขาดเรื่องนี้นี่แหละ ที่จะฟังลิงก์ทุกวัน อืม แค่นั้นเอง แล้วก็สะสม small win small win เนี่ย ไม่จำเป็นต้องสำเร็จยิ่งใหญ่ในทุกๆวัน แต่ขอให้ทำให้มีความสำเร็จในบางเรื่อง แต่ขอให้มีต่อเนื่องทุกวัน ที่เรา ที่เรานอนหลับได้ว่าวันนี้ฉันได้ทำงานพื้นฐานของ Amway แล้วในทุกๆวันนะคะ และสำคัญที่สุดสุดท้ายเลยก็คือคุยกับ upline ทุกวัน โดยเฉพาะคนที่โทรหา
อืม
upline นะ คนเมื่อกี้ที่พูดอ่ะ ถ้า ถ้าคุณหนึ่งบอกนะ ผมอยากสำเร็จ ถ้าอยากสำเร็จจริงเนี่ย วันที่นัดอยากเบรกนะ พี่ศักดิ์บอกว่าเธอต้องโทรหาผมทุกห้าทุ่ม คือเรานัดกันว่าวัน วัน เออ เวลาไหนนะคะ ทุกห้าทุ่มนะต้องโทรหาพี่ศักดิ์ แล้วพี่ศักดิ์ก็จะเคลียร์โทรศัพท์เพื่อรอรับสายเรา วันที่นัดอยากเบรกนะ
อืม
แล้วถามพี่หนูอยากเบรกละ เป้าหมายชัดเจนมาก อยากพูดบนงานแคมป์ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะ อยากพูดบนงานแคมป์เห็นคนอื่นพูด
ครับ
ทำไมพูดไม่ดีเลย แต่เขาเบรกเขาได้พูด ดิฉันพูดดีนะ แต่ไม่ได้พูดเพราะไม่เบรก <laughs> เป้าหมายแค่นั้นเองนะ แล้วอยากเบรกบอกพี่ ครั้งหน้าหนูอยากเบรก พี่บอกมาเลยหนูจะทำร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ศักดิ์บอกแค่อะไรรู้ไหม หนึ่ง ฟังเทปก็คือลิงก์ มาเล่าให้เราฟังทุกวัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าฟังอะไร มาเล่าให้เราฟังทุกวันนะ ก็ ก็จะมารอบมา center ก่อนเวลา แล้วมานั่งพูดเทปให้พี่ศักดิ์ฟัง พูด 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 พูดแล้วพี่ศักดิ์ก็หลับอ่ะ เราก็แบบพี่ทำไมหลับ ก็เธอพูดไม่รู้เรื่อง กลับไปฟังใหม่ โอ้โห อะไรวะ อ่ะ กลับไปฟังใหม่ อันนึง เทปม้วนหนึ่งเนี่ยต้องพูดจนกว่า upline รู้เรื่องอ่ะ เออ
อืม
เนี่ยเป็นพื้นฐานที่ทำให้นะสามารถไปประกงประกวดอะไรได้เนาะ สอง โทรคุยกับเราทุกวัน อืม แล้วก็มา center ถูกรอบ ขอสามข้อเนี้ย เชื่อไหมคุณเอ เออ คุณหนึ่ง
ครับ
สาม สามเดือนนั้นเบ้งจริง ทำแค่สามเรื่องเนี้ย คุยกับเราทุกวัน
อืม
อ่า ลองไปทำดูค่ะ นะเชื่อว่าเบรกชัวร์